เสาร์นี้ตื่นขึ้นมา ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความดี บ่มีความทุกข์ทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันที่หก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ที่ดีๆอีกมื้อหนึ่งครับ ที่เราได้ตื่นมาพบมาพ้อกัน ได้มาทำบุญใส่บาตร มื้อนี้ก็ เป็นมื้อสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นมื้อวันพระใหญ่ แรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบ เป็นมื้อถือศีลกินเจ ของพี่น้อง หลายๆคน ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญ กับทุกท่านทุกคน ที่สร้างบุญสร้างกุศลในมื้อนี้ สร้างบุญสร้างบารมีในมื้อนี้ ข้าพเจ้าขออนุโมทนา บุญกับทุกๆท่านทุกๆคน แล้วก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนา เอาบุญเอากุศล ในการทำบุญใส่บาตรนี้นำกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ สาธุ สาธุ สาธุครับ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปัน
อ่าครับ
โน
ครับผม
อิติปิโส ภะคะวา ศีล
ก็บันทึกเรื่อยๆ
ปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปัน
ครับครับ ก็มาอยู่ในเมืองสิครับ
โน เมตตาไมตรีกรุณา
พุทธังธัมมังสังฆัง
มุทิตาอุเบกขา ปา
ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข
รมีสัมปัน
ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร
โน อิติปิโส
ดวงวิญญาณ
ภะคะวา
ทั่วไตรโลกธาตุ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้า ปรารถนา ทุกๆดวงวิญญาณเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
เนคขม ปารมีสัมปันโน
วันนี้เป็นวันพระ
เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโน
ใหญ่ พักแรม นะครับห้าค่ำเดือนสิบ
เนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปัน
ท่านทั้งหลายมาร่วมโมทนา
โน
ทำบุญกุศลนี้ด้วยกันครับ
เมตตาไมตรีกรุณา
อ้าว
มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปัน โน อิติปิโสภะคะวา
เจบี <laughs> ถ่ายรูปหน่อยเร็วบี อ๋อถ่ายวิดีโอเลย
ปัญญาปารมีสัมปันโน
พี่บีมาวัดครับทำบุญ บีเจเจครับ
ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปัน
โอ้กับถ่ายไว้ไปลง ยูทูบ <laughs> บ่ได้ไลฟ์สด
โน
ผมบ่ไลฟ์สดจะเทื่อดอก
เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปัน โน อิติปิโสภะคะวา